แล้วเบิ่งโผล่ใหญ่
เวลาแล้วแล้วพี่น้อง โอ้ย
เอ้ย
<laughs> ยัง
เมาแล้วกับมานอน
<laughs>
ลงมาเดี๋ยวนี้
เออ
ลงมา
<laughs> เวลาแล้วแล้วพี่น้อง
เอ้ย
ไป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  ขอบคุณกำลังใจนะคะ เวลาแล้วแล้ว ไปกันต่อที่อำเภอบุณฑริกนะครับ เจ็ดกิโลนั่ง เกือบร้อยโล เมื่อนี้ลงหานตีสี่ค่ะพี่น้องตามเวลาที่ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นให้มา วันนี้ก็ยังเป็นอาการเหมือนเดิมก็คือ ไอกระหอกกระแหกแต่ว่าก็ดีขึ้นอยู่น้อยนึง นะครับ คืนนี้ไปต่อกันที่อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี พร้อมกับไลฟ์สดกลุ่มปิด อี พี ที่ ยี่สิบ นะคะ โชว์พิเศษจากบอลละกะซอแล้วก็หมอลำใจเกินร้อยนะคะ เมื่อแรกนี้ซ้อมาแบบ มาแบบว่าต้องแดนสองงานสามงาน <laughs> มาแบบเต็มที่ นะครับ ไป ต่อกันเลย เก็บของก่อน ขอกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ